ส่วนความคืบหน้าการยกร่างรัฐธรรมนูญนะคะประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติระบุว่าสัปดาห์หน้าจะมีความชัดเจนถึงลำดับแนวทางการปฏิรูปประเทศโดยพร้อมส่งข้อมูลการปฏิรูปให้คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้
ในในช่วงหนึ่งหรือสองสัปดาห์ข้างหน้านี้ คงจะเริ่มมีข้อมูลออกสู่สาธารณะ ว่ามีประเด็นที่จะต้องปฏิรูป ประธานโทษต้องพูดว่าประเด็นปฏิรูปที่จะดำเนินการ เป็นลำดับไปเนี่ยมีอะไรบ้าง จะจะเริ่มมีข้อมูลออกแล้วครับ เราจะค่อยๆทำให้เห็นเราจะค่อยๆทำให้เห็นเพราะจากสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปจะเริ่มมีประเด็นออกมาให้เห็นแล้วครับ แล้วแล้วก็ช่วย ประเด็นที่ออกมาเห็นแล้วเนี่ยประชาชนก็จะได้ ได้ได้วิพากษ์วิจารณ์ได้
สปช.ยังเปิดเผยข้อมูลจากศูนย์รับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากประชาชนเกี่ยวกับการปฏิรูปและการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญช่วงสัปดาห์แรกมีประชาชนเสนอแนะความคิดเห็นมาเป็นจำนวนมากโดยที่ต้องการให้เร่งดำเนินการมากที่สุดคือการแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันบังคับใช้กฎหมายและกระบวนการยุติธรรมอย่างเสมอภาคการปฏิรูปการเมืองให้มีการเลือกตั้งโดยเร็วพร้อมให้กับมอบอำนาจให้กับประชาชนมีสิทธิ์ถอดถอนรัฐบาลได้รวมทั้งการแก้ปัญหาค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้นและการให้รัฐจัดสรรที่ดินทำกินอย่างเท่าเทียมกัน